เอาล่ะกลับเข้ามาสู่ในช่วงนี้นะคะเบรกที่สามของเราธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีก็ยังคงอยู่กับ
ครับผม
เอ็ม เจ เหมันเหมือนเดิมนะคะ
เย้เย้
แล้วก็เมื่อเบรกที่ผ่านมาเราติดค้างไว้ถึงเรื่องราวของชื่อเพลงด้วย
อ่า
ครับ
ความหมายกัดอก
กัดอกกัดอกนี่
เออ
อืม
มันหมายความว่าเหมือนอาการประมาณคับอกคับใจอึดอัดพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
อ๋อตอนแรกผมฟัง
ทำไมคะ
มัน ฟังเพลงเหมือนแบบว่าผิดหวังผิดหวังนิดนึง
อืม
นึกว่ามันเจ็บอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่ใช่นึกว่าพี่เอ็มเจไปกัดอกผู้หญิง
ไม่ใช่ กัดอกกัดอกอาการมันก็คือประมาณแบบว่าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกอึดอัดใจ
อ๋อ
อ๋อ
คืออยากจะบอก ก็ไม่กล้าบอก อะไรอย่างเงี้ย
มันก้ำกึ่งก้ำกึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก้ำกึ่งคือกัดอกอ่ะ คือเหมือนมีอยากจะบอกแต่ไม่บอกอยากจะพูดก็ไม่พูด
อืม
คือคือเนื้อหาของเพลงจริงๆอ่ะไอ้ที่เขียนมาเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของคนของคู่รักคู่หนึ่ง
ครับ
ที่เหมือนกับอาจจะรักกันมานาน
อืม
ครับผมแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติโก้กับอ้อนเป็นแฟนกันเออโก้รักอ้อนมากอ้อนไปมีชู้
ครับ โอ้โห
โอ้โห
อ้อนไปมีชู้แล้วแล้วอ้อนเนี่ย บอกโก้ไม่มีใครอ้อนมีโก้คนเดียวชีวิตนี้อ้อนไม่มีใครอีกแล้ว
เออ พี่เจ็บ
แต่โก้รู้อยู่เต็มอก
อ๋อ
อืม
ว่าอ้อนมีใครแต่โก้ก็ทำเป็นโง่
อ๋อ
ทำเป็น
อืม
อืม
โง่แบบว่าเออก็ไม่มีใครก็ไม่มีใคร
อืม
อ้อนก็ ก็โอเค
อืม
ก็ปกติ
ก็ก็ก็เป็นอย่างเงี้ยก็ปกติอย่าง
อ่
ใช่
เงี้ย
พอดังนั้นเนี่ยพอผมเริ่มเริ่ม
า
จับได้จับได้เยอะมากแต่
ที่จะ จับได้เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่พูด
จับ จับอกมากัดเลย
โอ้โห
ไม่ไม่ได้กัด
อันนี้น่ากลัวมาก
มุด มุดเข้าไปเลย ไม่ก็คือ feel ประมาณแบบก็ไม่พูดไง
อ๋อ
ก็ไม่พูดเพราะอะไรเพราะโก้รักอ้อน
ครับ
อ๋
อ่าก็
อืม
อ
ไม่พูดอะไรก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็ยอมเป็นคนโง่เพราะรักเธอ
โอ้
ยอมเป็นคนโง่เพราะรักเธอเพลงเพลงเขาไม่ใช่เพลงเรา
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงเราเพลงเราก็คืออารมณ์ของโก้คือกัดอก
เอา
ขับอกขับใจ
ไม่ใช่โก้อย่างเดียวนะอ้อนก็กัดอกด้วยเพราะอ้อนก็ต้องโกหกยอมต้องทำเป็นแบบสร้างเล่นละครตลอดเวลาที่อยู่กับโก้โก้ก็เล่นละครตลอดเวลาที่อยู่กับอ้อน
อืม อืม ครับ
ต่างคนต่างเฟซก็หากันคือต่างคนก็ต่างกัดอก
ตายแล้ว โอ้
อืมแล้วเพลงนี้เนี่ยพี่
อืม
ครับ
พี่แต่งเองมาจากชีวิตจริงด้วยครับ
อ่า
มาจากเรื่องของเพื่อนๆเขาเล่าให้ฟัง
จริงหรือเปล่าเอ่ย
โอ้โห
จริงครับเพื่อนเขาเล่าให้ฟังแล้วก็เหมือนกับ
อืม
เราไม่ได้เป็นที่ปรึกษานะแต่เหมือนกับเป็นที่ถูกเทมา
ที่ระบายที่
เออ
เออคือแบบมาแล้วก็เฮ้ยทำไงดีวะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ระบาย
อืม
ไม่ได้มีทางออกให้ก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะมันอาจจะเป็น วิบากกรรมของอยู่
แต่ที่ไหนได้เอามาแต่งเป็นเพลง
เอาก็คือมันมาบ่อยๆมันมาเยอะเข้าเยอะเข้าก็เลยแบบเฮ้ยมันได้เป็นเรื่องเลยนะเออมันได้เป็นเรื่องเลยก็เลยอ่ะลองเขียนดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถึงบอกว่าจริงๆแล้วแต่งเป็นเพลงเหนือไงมัน
ครับ เออ อืม
ค่ะ
อินกว่าเยอะเออแต่
อ๋อ
อืม
พอมันเป็นภาคกลางก็ร้องยากยากจะบอกให้
อือหือ
เพราะว่าเพลงเนี้ยตอนดีตอนร้องเนี่ย
ครับ
ครูเพลงครูเต๋าครูเต๋ากับพี่แนทวาสนาเขาดีไซน์ให้
ครับ โห
ให้ร้องแบบคือพี่แนทก็เป็นสตริงอ่ะนึกออกปะ
ครับผม
เออก็เป็นสตริงน้องรักนักร้องเออใช่ไหม
แต่พี่รักน้อง
เอาพี่เต๋าเนี่ย
ไม่ใช่คนละเต๋า
โลกทั้งใบ
คนละคนละเต๋าคนละเต๋าเออคุณเต๋าคุณเต๋า
จาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละ
ก็ดีไซน์ให้ว่าไม่อยากจะให้ร้องแบบเดิมถ้าร้องแบบเดิมมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนี่ครับก็เลยว่าเออให้ให้ร้องแบบ
อืม
แบบให
เออ
ร้องใหม่ให้มันดูแบบทันสมัยมากขึ้น
เอางี้ดีกว่าผมอยากจะถาม
อืม
ครับ
วันที่เข้าห้องอัดพี่เพลงเนี้ยร้องยากไหม
ยากมากครับใช้เวลาร้องเพลงนี้สามครั้งกับการเข้าห้องอัดสามวัน
มันยากมากเลยใช่ไหม สามวันเลยเหรอ
แต่ละวันนี่ทิ้งห่างกันประมาณสองอาทิตย์
โอ้โห
เพราะว่าเหมือนกับให้ไปทำการบ้าน
ยาก
ทำการบ้านคือจริงๆด้วยความที่เราเราก็ร้องมาเยอะนะพอร้องมาเยอะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีของเหมือนกันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่
อื
นะ
ม
า
ปกติเราร้องวันเดียวเราก็จบอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ อ่า
ครับ
แต่ทำไมมัน
ไม่ผ่านสักทีหรือเปล่า
วันแรกก็คือร้องแต่บ่ายโมง
ฮะ
คือเป็นคนที่ตอนกลางวันเสียงไม่ค่อยมาปกติร้องกลางคืนแต่ว่าเวลาอื่นมันก็ไม่ว่างอะไรเงี้ยก็ร้องไปจนถึงห้าหกโมงก็ไม่
ครับ
อืม
ได้ ก็ไปอีกไปอีกนัดอีกรอบหนึ่งก็ร้องเวลาเดิม
ครับ
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้อีก
อืม
พอสองครั้งเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่า เหมือนกับ feel มันเฮ้ยเหมือนหมดความมั่นใจนึกออกไหม
อือหือ
ครับ
ด้วยความที่เราร้องเฮ้ยเราก็เคยร้องแบบนี้แต่แต่ครูเขาบอกว่ายังไม่ได้ยังไม่ใช่ยังไม่ถึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าคิดในใจนะว่าเฮ้ยถ้าไม่ได้ก็คงจะบอกเขาว่า พี่ผมคงแบบ <laughs> ไม่เอาแล้วอะเอานึกออกไหม
ใจใจมันถอดใจแล้วใช่ไหม
มันถอดใจแล้วก็คือเราก็ทำเต็มที่แล้วนะแต่มันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับจนพี่ก็บอกงั้นพบกันครึ่งทาง
ครับ อ่า
พบกันครึ่งทางก็คือไอ้ท่อนฮุกเนี่ยให้ผมมาจัดเต็มไปเลยจัดเต็มเป็นแบบ
อืม
อ๋อ
สไตล์เราแต่ท่อนอื่นอ่ะหนึ่งสองและสี่เนี่ย
อืม
เออให้เป็นแบบ ให้เป็นแบบที่ครูเขาไกด์มา
อ่า
ก็คือให้มีความเป็นทันสมัยและความเป็นกลิ่นอายของความเฉยๆลูกทุ่งผสมผสานกันไปนิดๆหน่อยๆ
ครับ ครับผม
อืมนะ
แต่ถ้าเกิดว่าฟังดีๆไอ้เทคนิคที่มันเป็นสตริงของพี่แนทอะ อะไรเงี้ยมันจะแทรกมาตลอดเลย
นี่ เอางี้หลายคนฟังนี้แล้วอยากจะฟังเสียงสดๆ
อ่ะฮะ
เออ
แล้วนะคะว่าเป็นยังไงเพลงนี้มันจะอะอะอะยังไงบ้าง
เออ
แต่ว่าแต่วันนี้ขอออกตัวก่อนนะครับพอดีไม่สบายเพิ่ง
นะคะ ไม่สบายเป็น
ครับผม
กินยามาเสียงหายไปเยอะเลยครับ
หวัด
ครับผม
เออ
ถ้าเสียงไม่หายนี่เสียงจะเพราะมาก
อุ้ยตายแล้ว
นี่
ไอ้
ฮ่าฮ่า
อ่ะโอเคขอสักนิดนึง
อ่าท่อนท่อน
ผม
เอ้
เออ
ยร้องแล้วไม่ เออ
อ่ะ
แค่สบตาก็พอจะหู ก็ตอนที่ดูฉันก็พอเข้าใจ ว่าเธอแบ่งใจเธอไปให้ใครและอีกไม่นานเธอคงก็ไปจากกัน แต่ยังหักกันเลยยังยืน จึงได้แค่มือที่บ่มีหัวใจ ยิ่งทำเพื่อเธอไปสักเท่าใดก็ยิ่งเข้าใจ ควรทนหรือควรยอมแพ้
โอ้โห
ประมาณนี้เลย
โอ้โห
แต่จริงว่าเอออาจารย์มันอยู่ตรงฮุกมันอยู่ตรงฮุกแต่มันสูงวันนี้เป็นบาดเสียงไม่
อ๋อ
อืมอ่าโอเคอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่นะคะก็เป็นเรื่องราวของเพลง
ขึ้น เออเห็นไหมถ้าเกิดฟังดีๆมันมันมีความเป็นกลิ่นอายของความเป็นสตริงเข้ามานิดหน่อยแล้ว
ครับผม ใช่ฮะ ครับ
อืม
ก็ยังมีเอื้อนทุกดอกก็ยังมีหยอดใส่เข้าไปอยู่เรื่อยๆ
โอ้โห ถ้าอยากจะฟังท่อนฮุกครับดาวน์โหลดครับ
อ่า
อ่าถูกต้องแล้วนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยดาวดาวน์โหลดของทางค่ายเนี่ยยังไม่เสร็จ
ครับผมเหรอ
แต่นะครับก็ได้ได้คุยกันไปแล้วว่าไอ้ดาวน์โหลดถ้าถ้าโหลดผ่านห้องของ แอล พี เอ็ม Thailand เนี่ยจะบอกว่าทุกบาททุกสตางค์ได้ทำบุญแน่นอน
อ่า
อ
ครับผมเพื
ม
วันนี้ฟังท่อนท่อนแยบไปก่อน
ราะว่าตอนนี้ครับ อ่าจริงๆขอชมได้นะเพราะว่า เอ็ม วี ที่นี่ก็มีแล้วคือจะบอกว่าที่นี่น่าจะเปิดที่แรกเลยนะจะบอกให้
ครับผม ครับผมอ๋อ
เอ้ยจริงเหรอคะ
ใช่เพราะว่า เอ็ม วี ทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าอยู่ในรถ
โอ้
ยังไม่ได้ไปส่งที่ไหนเลย
อ๋อ โอ้ตายละ ดีๆนะคะติดตามกัน
กลายเป็นว่าที่นี่เป็นที่แรกเลยนี่จะบอกให้กล้าพูดได้เต็มปากเลยเออ
อ่า
<laughs> สุดยอดมากๆเลยนะคะก็พูดถึงเรื่องราวของเพลงตัวขอถามนิดนึงดนตรีอะค่ะพี่
ครับ
เออพี่
ดนตรีเป็นแนวไหนคะ
ดนตรีเหรอครับเป็นแนวลูกทุ่งโมเดิร์น
ครับ
คือได้พี่เอร็อกตะเวน
ค่ะ
มาช่วยเป็นเป็นคนที่ดีไซน์ให้โดยพี่พี่พี่แนทวาสนาก็มาช่วยกันดูแล
ครับ ครับ
ดูแลให้มันดูสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ก็นั่นแหละครับก็เป็นดนตรีออกแนวเหนือ
ฮะ
กลิ่นอายคือจะไม่เหนือจ๋า
อืม
คือจะมีกลิ่นอายคือฟังแล้วจะมีความรู้สึกว่าเห็นหมอกเห็นภูเขาเห็นดอย
ครับผม เออ เออ
เออ
ถ้าเป็นแบบว่าเหนือเนี่ยนะถ้ากลิ่นอายจะมีแบบดนตรีภาคเหนือ
ค่ะ จะมีสล้อซอซึงอ่า
จะมีสล้อซอซึงเข้ามาฮะแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเพลงที่ผมทำเองเนี่ย
นั่นแหละ
ครับผม
โอ้โหมาเต็ม
มา
แต่ก็อย่างที่บอกไงครับว่ารอบนี้มาเต็มไม่ได้เพราะพี่เขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้แบบ ซึมซับได้ทุกภาค
ถ้าจะให้ลงตัวนะ ถ้ามีกลิ่นอาหารแคบหมูพริกหนุ่มมาด้วยนะ
น้ำพริกอ่องอะไรอย่างเงี้ยใช่เลย
ไส้อั่วจะโอเคกว่าไหม
ถูกต้องนะคะเดี๋ยวไปเบรกกันสัก
ครับ
ฮะ
ครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าสาวๆนี่ห้ามพลาดเกาะติดหน้าจอนะคะเดี๋ยวจะมีคำถามที่หลายๆคนเนี่ยใจละลายรอคุณอยู่นะคะเบรกหน้าเบรกสุดท้ายห้ามพลาดธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม อ่ะ สักครู่ครับ
กัดอก
เป็นฝรั่งเกิดที่สวิตเมื่อตัวน้อยนิดจะสวิตมาไกลมาเป็นละอ่อนละปูนเมืองไทยอยู่เมืองลำไยพ่อยแม่อยู่นี่เป็นลูกครึ่งสวิตไทยแลนด์ My name Daniel ครับผมน้องปี้ มาอยู่เมืองจามเทวีนะบ่เฮาโจตีที่มาอยู่ไทยแลนด์ เป็นฝรั่งอู้ยังบ่ทอบแต่ว่าเฮาขึ้นชอบเพลงสอแต่หนาขออภัยพี่น้องสู่มาจะไปฟังดาว่าดาเนียนเลยหนา เสียงบ่ฮือแต่ก็คือใจฮักจะขอปักลักห้ำเหียนภาษาก็ผมมันปลื้มเพลงสอลานาขอยกมือไหว้สาครูบาอาจารย์ปะปั่นผมซอผมก็บอมีงานจะฮือผมให้ปิดบ้านซอฮือฝรั่งฟังกะว่าได้ ฝรั่งขอซอก็ปฏิกึดนักฟังเอาคึกคักจังหวะทุกใจฝรั่งมันหุ่มเพลงซอปได้ I never my music เต็มที่ ห้องเอาม่วนกันบ่ได้ลดละผ่อนคลายม่วนกันเต็มที่ Let enjoy everybody ฝรั่งซอ you see I am sorry that เป็นฝรั่งบางครั้งนักใจแม่แอวเมืองไทยได้จื้อหลายอย่างฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้ยาฝรั่งลันลาเตียวตามหนต่างฝรั่งขึ้นสำล้อก็หาว่ามานั่งมาบ่มีสตางหาว่าฝรั่งวอก พ่องก็ฮ้องว่าไอหัวเหลืองว่าเอาจนเปิงจนปากบ่ออกประกองคนไทยปักกันย้อมผมเหลืองเกือบผู้คนจนฝรั่งแทบช็อก ในเมืองบ้านนอกหัวเหลืองเกือบหมดฝรั่งปอเหลืออดเจอฝรั่งว่าได้ ฝรั่งขอซอก็ปฏิกึดนักฟังเอาคึกคักจังหวะทุกใจฝรั่งมันหุ่มเพลงซอปได้ I never my music เต็มที่ ห้องเอาม่วนกันบ่ได้ลดละผ่อนคลายม่วนกันเต็มที่ Let enjoy everybody ฝรั่งซอ you see I am sorry that เป็นฝรั่งบางครั้งนักใจแม่แอวเมืองไทยได้จื้อหลายอย่างฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้ยาฝรั่งลันลาเตียวตามหนต่างฝรั่งขึ้นสำล้อก็หาว่ามานั่งมาบ่มีสตางหาว่าฝรั่งวอก พ่องก็ฮ้องว่าไอหัวเหลืองว่าเอาจนเปิงจนปากบ่ออกประกองคนไทยปักกันย้อมผมเหลืองเกือบผู้คนจนฝรั่งแทบช็อก ในเมืองบ้านนอกหัวเหลืองเกือบหมดฝรั่งปอเหลืออดเจอฝรั่งว่าได้
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
เป็นอะไรคะจะบินเหรอคะ
ฮะ
จะบินเหรอคะ
อ้าวแบบว่าให้แบบ
แต่เขามีความเป็นศิลปินสูงมากนะ
สูงมาก
เพราะว่าตอนที่นับหนึ่งสองสามนั่งนิ่งๆอยู่
ๆใช่
อ่า
ห้าสี่สามเฮ้ย
<laughs>
<laughs> นี่เขาเรียกว่าเป็นคนเป็นเป็นศิลปินนี้ถ้าเกิดว่าเล่นละครเนี่ยนะจะได้รับบทเด่นมาก
อย่างนี้แหละ องค์ลงไง ได้เลย
ครับ
เป็นอะไรคะพี่
คือจะไม่ได้ไม่ได้เป็นพระเอกไม่ได้เป็นพระรองแต่จะ
ค่ะ นะคะ
อ่า
เป็นบทที่ได้เล่นแทบจะทุกเรื่อง
บทอะไรคะ
เป็นบทตัวโจ๊กไง
โอ
ตัวอ๋
้
คือ
อ
ได้คือเล่นงานเยอะกว่ากว่าพระเอกนางเอกอะ
เออ
เออ
พระเอกนางเอกเขาต้องต้องต้องเว้นใช่ไหม
ใช่ใช่เด่นกว่าด้วย
ครับ
แต่อย่างเงี้ยเล่นได้ทุกเรื่อง
อืม
สิบเรื่องถึงจะได้ค่าค่าค่าตัวหนึ่งเป็นที่ว่าเป็นพระเอก
<laughs> เฮ้ยแต่งานเยอะอะแล้วก็ดังด้วยเออ
เออใช่เป็นที่รู้จักเร็วนะจะบอกให้เกิด
เหรอ
เออ
ได้
ใช่ป่ะ
เออ
อืมนะคะ
เออลองดูลองออดิชั่นดู
ครับผม
ครับ
เอาล่ะในเบรกนี้เบรกสุดท้ายแล้วยังคงอยู่กับพี่ เอ็ม เจ เหมันเหมือนเดิมนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องส่วนตัวอีกนิดนึงนะคะ
ฮะ
ขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาเจอกันใหม่
ที่ ไม่ยังยังยังอยู่ยังอยู่นะคะ
เหรอเหรอเหรอ
สาวๆรออยู่ตามสัญญาเลย
โอ้
แม่
นะคะ
โห
เขารอเลี้ยงข้าว
ไม่ใช่มั้งรอคำถามรอคำถาม
ฮะ
รอคำตอบจากพี่ เอ็ม เจ นั่นเองนะตอนนี้เนี่ยมีใครมาดูแลหัวใจข้างๆหรือยังอ่
ครับผม
เขาดูแลหัวใจนะครับมีอยู่สองคน
ะ
ครับผมอุ้ย
เขาดูแลตลอดเป็นห่วงเป็นใยตลอด
ทำไมพี่เป็นคนเจ้าชู้เงี้ยฮะ
อะไรนะครับ
เออใช่มีตั้งสองคนเลยเหรอคะพี่
เออ
ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้โห
ผู้ชายด้วยเหรอคะพี่
ใช่ครับ
เอาแล้วฮะ
เอาแล้วสิคราวนี้
อยู่เชียงใหม่ทั้งคู่เลย
โอ้โห
คือมีโอกาสเจอกันทุกเดือนจะจะมาหาตลอด
อืม
โอ้โหครับผมนี่นะครับถือว่าเป็นรายการเรานี่ วี ไอ พี มากเลยนะครับ
ค่ะ
เจาะลึกได้ขนาดนี้
เจาะลึกแล้วก็แบบว่าเรื่องส่วนตัวมากๆ
ครับผม อะไรอ่ะที่ทำให้อยู่ได้คิดอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่วูดดี้ ไม่ใช่วูดดี้
เอาเหรอ
นะคะ
ครับก็คุณพ่อคุณแม่แหละ
ว่า
อ๋
ครับผมนะ
ออกคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละนะ
อ
ก็ดูแลกันอยู่ครับตอนนี้ดูแลกันอยู่ก็
คะ อืม
อยู่ไกลกันแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็หาโอกาสจริงๆลูกจะต้องไปหาพ่อแม่นะแต่แต่คุณพ่อคุณแม่เห็นบอกว่าลูกไม่ต้องไปหรอกเพราะลูกเอาเวลานั้นไปนอนดีกว่า
อ่า
<laughs> พ่อกับแม่เจอแต่ละครั้งโอ้โหทำไมผอมลงเฮ้ยทำไมผอมลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มีช่วงหนึ่งอ้วนขึ้น
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ช่วงช่วงหนึ่งอ้วนขึ้นพ่อแม่ก็เลยบอกว่าไม่มีงานทำเหรอก็ใช่
อุ้ย
ก็มีเวลากินมีเวลา
<laughs> แปลก
แต่ผมว่าแปลกนะ
นอน อะไรคะพี่โก้
ถ้าเป็นพี่เนี่ยถ้าไม่มีงานพี่ผอมนะ
ทำไมคะ
อืม
ไม่มีกินอ่ะกินแต่แกบจะเอาไหนมาอ้วนล่ะ
อ๋อไม่มีเงินใช่ไหมไม่มีงานก็ไม่มีเงิน
เออ
แต่นี่คือถ้าถ้ามีงานคือไม่ได้พักไง
อืม
มันขับรถตลอดแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยครับเออคือไม่ใช่เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตนะ
อืม
ฮะ
ยังไม่มี
ยังไม่มี
<laughs> เวทีแรกน่าจะเป็นที่ลูกทุ่งกรุงธนนี่แหละ
ได้
ครับ
เอ
เลยได้เลย
อ่าได้
อ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะเอาอย่าง
เลยได้เลยยินดี
ครับ
นี้ดีกว่าถามเรื่องราวของการดูแลสุขภาพดีกว่านะคะทำงานหนักขนาดนี้เนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้าง
อืมวิธีการดูแลตัวเองผมกินน้ำครับ
กินน้ำเลยใช่ไหม
น้ำทำให้ผมอยู่รอด
น้ำเปล่า
เออ
น้ำเปล่าน้ำจะติดรถตลอดเลยถ้าเกิดเปิดประตูรถผมเข้าไปเนี่ยนะเฮ้ยอันนี้รถเหรอ
เปิดมานี่ฮะคุณผู้ชมครับน้ำนี่ไหลเต็มเลยฮะ
เปิดมา
ไม่ใช่ขวดขวด
เหรอ
ไม่ใช่
คือคือพยายามจะไปเติมน้ำมันร้านที่ไปเติมน้ำมันเติมแก๊สร้านที่เขาแบบว่าหนึ่งร้อยแถมน้ำเลยนะ
แถมน้ำเยอะๆอ่านั่นแหละ
ก็ได้มาเต็มเลย
ก็ตอนแรกผมฟังเอ๊ะรถพี่เอ็มเจน้ำท่วมมาเปล่าบอกเปิดไปรถผมมีแต่น้ำ
มีแต่น้ำ
เออใช่ใช่ ขวดน้ำครับขวดน้ำเต็มก็คือจะกินแบบวันหนึ่งจะจะกินน้ำเยอะมาก
ขวดน้ำเต็มเลยใช่ไหม
ครับ
ครับเออมันก็ทำให้สดชื่นเนี่ยกินน้ำที่ทำให้สดชื่นครับแล้วก็
กินน้ำกินน้ำมากนี่แม่นาคไม่ว่าเลยนะ
กินน้ำมากแม่น้ำไม่ว่าไม่ไม่กินน้ำมากแม่น้ำไม่ว่าหรอกครับเพราะว่า
ฮะ
ไปไม่ถูกเลย
ไม่แต่อยากจะบอกว่าทีมงานทำหน้างงมากนะ
ไม่ไม่กินน้ำมากแม่นาคไม่ว่าเหรอเพราะแม่นาคเขารู้ครับว่าน้ำที่มากเป็นของแม่นาคคนเดียว
อ่ะ ใช่ฮะ อ่า
นั่นแหละนั่นแหละคำตอบ
ลามกมากใครคิดเนี่ยแหม แต่คนที่ยิ้มเนี่ยเขาคิดไปกันหมดแล้ว
ครับ ค่ะ
ทั้งห้องเนี่ย
ทั้งห้องเลยทีเดียวนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะถามว่าเห็นพี่เอ็มเจเนี่ยนะคะเออเป็นคนที่อนุรักษ์ภาษาท้องถิ่นของตัวเองมากๆเลยว่าจะเป็นการ
ครับ
เออ
จัดรายการหรือการร้องเพลงทำไมคะถึงได้แบบติดในการอู้คำเมือง
สีเสียอะไรกล้าถามอย่างเงี้ยตั้งแต่เปิดรายการยังไม่ได้พูดเหนือสักคำเลยเนี่ย
ไม่อยากอยากให้พูดภาษา
เพราะว่าเคยเคยแอบไป
ครับ
อ่าฮะ
ฟังพี่จัดรายการอยู่พี่จะแบบว่าพูดกลาง
ไม่คือคือจะบอกว่ามัน
คำเหนือคำ
มันมีความคือคือจุดจุดเริ่มต้นเวลามีน้อยเนาะคือจุดเริ่มต้นที่ได้พูดภาษาเหนือเนี่ยก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับคือมีความรู้สึกว่าพี่น้องชาวเหนือที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ก็เหมือนมีความรู้สึกว่าเขาเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยเล็กๆที่ไม่
ฮะ
อื
กล้าเปิดเผยตัวเองว่าเป็นคนเหนือเพราะว่าดี
ม
เออ
เจที่เป็นคนอีสานกับคนใต้เนี่ยโอ้โหกล้าที่จะใช้ภาษาตัวเองในการออกสื่อ
เยอะมาก
ครับ
แต่คนเหนือไม่มีใครกล้าที่จะใช้ภาษาตัวเองออกสื่อเพราะว่าโดนคนมองว่าหนึ่งเป็นแมวเป็นดอยเป็นคน
เออแปลก
อ๋อ
เขาคือพูดเป็นชาวไทยใหญ่คือพูดเป็นชาวต่างด้าวอ่ะก็เลยไม่กล้าที่จะใช้ภาษาเหนือ
ฮะ
ค่ะ
และเลยคนเหนือบางคนเนี่ยถึงกับกล้าที่จะพูดภาษาอีสานกล้าที่จะพูดภาษาใต้
ค
ครับ
แต่ไม่กล้าพูดภาษาตัวเองจนมีความรู้สึกว่าครั้งหนึ่งก็เลยคุยกับเจ้านายคุยกับหัวหน้าว่าจะขออนุญาตใช้ภาษาเหนือในการจัดรายการเจ้านายเขาก็เหมือนกับยังไม่ค่อยอนุญาตอ่ะเพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะดีเหรอคนเขาจะรับเหรออะไรเงี้ยก็เลยขอลองดูแล้วก็เลยมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เลยพูดลองพูดเหนือไป
อืม ครับ อืม ครับ ฮะ
จนวันหนึ่งได้ไปออกคอนเสิร์ต
ครับ
พอไปออกคอนเสิร์ตปุ๊บกลายเป็นคนเหนือมาหาเยอะมากเขาบอกว่าขอบคุณมาก
อืม
ขนลุกเลยฮะ
ที่แบบ ใช่คือเขามีความรู้สึกว่าขอบคุณมากที่ที่เหมือนกับช่วยช่วยพูดภาษาของเราอะไรเงี้ยทำให้เขามีความรู้สึกเขามีที่ยืนเขามีที่ยืนในในส่วนกลางอะไรครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ผมได้อู้ภาษากับเมืองในในในที่ปัจจุบันตัวเก่า
อืม ครับ
เออเนี่ยคือคนตีได้มาอยู่เนี่ยการอยู่ไกลบ้านได้ยิน
อืม
อืม
ภาษาตัวเก่าก็เหมือนว่าได้อยู่บ้าน
อื
ครับผม
เออ
มนะคะซึ่งปัจจุบันนี้หายากมากๆในส่วนของดีเจคนเหนือที่จะมาพูดภาษาเหนือแบบนี้ด้วย
ครับ
ใช่
ครับไม่กล้าพูดไง
อืมนะคะอ่ะถึงช่วงนี้ได้พี่เอ็มเจฝากผลงานเป็นภาษาเหนือดีกว่า
ครับ
อ่า
กับคุณผู้ชมทางบ้านอ่า
ครับผม ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะครับก็อยู่ในสังกัดยินดีมิวสิกนะครับกับเพลงกัดโอ๊กก็ขอฝากผลงานเพลงล่าสุดของผมตัวแล้วกันนะครับผมไม่ใช่อันนั้นคืออยู่
ค่ะ
<laughs> อันนี้คือยุ่งโอ๊กนะครับกัดโอ๊กนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกนะครับที่เราจะฝากผลงานตัวถ้าเกิดว่าเพลงนี้มันไปได้ดีซิงเกิลสองก็จะต้องตามมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเออ
ค่ะ อืมนะคะยังไงก็ฝากด้วยกันละกันนะคะ
อืมครับผม
ครับผม
ใครที่เป็นแฟนคลับ พี เอ็ม เจ สำหรับเพลงกัดอกนะคะแล้ววันนี้รายการของเราเวลาหมดเกลี้ยงเลยวันนี้เราใช้กันคุ้มค่าจริงๆทั้งในส่วนของการถ่ายออนไลน์สดด้วยทาง
ครับ ครับ ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท คนธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ เอ็ม เจ เหมันมากที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยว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 เอาแผ่นฝากด้วยนะ
อ่
อ่าได้
ครับ อันนี้
า
เลยขอบคุณค่ะ
เป็นมารยาทนะครับเดี๋ยวพอเลิกรายการแล้วขอคืนเฮ้ย
ขอ
ตอนนี้เป็นของทัชจานี่เป็นของคุณนิ่มไม่ใช่ไม่จะพูดเล่นผมก็ของอ้อนนะครับ
ไม่ใช่ ขอบคุณมากนะคะอ่ะวันนี้เวลาของเราธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีนะคะหมดเกลี้ยงเลยติดตามครั้งหน้านะคะว่าศิลปินจะมาพูดคุยกับเราในครั้งต่อไปจะเป็นใครอยากให้ติดตามกันทุกครั้งเลยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ อืม สวัสดีครับ โชคดีนะฟ้า เมื่อความรักมาสุดทาง บางอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ฉันเองไม่เข้าใจ ใครกันที่เปลี่ยนแปลง แค่สบตาก็พอจะหู ก็ตอนที่ดูฉันก็พอเข้าใจ ว่าเธอแบ่งใจเธอไปให้ใครและอีกวันนานเธอคงขึ้นไปจากกัน
แต่ยังหักก็เลยยังยืน จึงได้แค่มือที่บ่มีหัวใจ ยิ่งทำเพื่อเธอไปสักเท่าใดก็ยิ่งเข้าใจ ควรทนหรือควรยอมแพ้ ก็หูตึงหู หูอยู่กับใจ ฝืนทำเต้าใดสุดท้ายก็เจ็บเหมือนกัน ไอ้ยังมากัดออก กัดออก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 เอ้ยน้องเอ๋ย ยังมาใจหาย ไอ้ยังบัดดีปองดีปะปองน้องรอบ่ไหว เลยปั่นใจ ปั่นใจใครคนอื่น เมื่อหมดแหงดึงคนบ่หัก จะปล่อยให้เธอเดินไปตามหัวใจ บ่ฮู้ว่าฉันจะทนมันได้ไหมแต่ยังไง ยินดีรับความเจ็บเอง ก็หูตึงหู หูอยู่กับใจ ฝืนทำเต้าใดสุดท้ายก็เจ็บเหมือนกัน ไอ้ยังมากัดออก กัดออก ออกออกออกเอ้ยน้องเอ๋ย ยังมาใจหาย ไอ้ยังบัดดีปองดีปะปองน้องรอบ่ไหว เลยปั่นใจ ปั่นใจใครคนอื่น ไอ้ยังบัดดีปองดีปะปองน้องรอบ่ไหว เลยปั่นใจ ปั่นใจใครคนอื่น
ปล่อยให้เธอเดินไปตามหัวใจ ความเจ็บที่เหลือไว้ เก็บอยู่ในใจฉันเอง
ไอ้ยังมากัดออก กัดออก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 เอ้ยน้องเอ๋ย ยังมาใจหาย